รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ชีวิตก็เงี้ยบางทีพลิกผันไม่ได้คาดฝันก็แก้กันไป มีเรื่องแปลกแวกมา featuring เปลี่ยนจากลำซิ่งมาเป็นลำไส้ แดดออกรัดรัดชัดร้องโชว์คอนเสิร์ตยกขวายกซ้าย ดึกดึกสลัวสลัวมีไส้กับหัวลอยไปไหนไหนรู้แหละชีวิตมันห่วยแต่หน้ายังสวยก็พอรับได้มองโลกแง่ดีอยู่นะสักวันเถอะนะเดี๋ยวก็หายกระสือกลางวันมันเป็นหญิงกระสือลำซิ่งเป็นกระสือยุคใหม่ ไม่มีตัวแต่ว่ามีหัวใจ ไม่มีตัวมีแต่หัวกับไส้ลอยมาลอยไป เห็นเป็นไฟแวบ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 ต้องใช้แอปแวบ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 
คือรายการที่ฉันอยากให้คุณทำเป็นรายการเกี่ยวกับผีนะคะ
ฉันไม่ค่อยได้ถนัดเรื่องผีเท่าไหร่นะคะ
คุณเคยเห็นคลิปผีกระสือไหมคะ
ผมจะให้โดนัทขึ้นคอนเสิร์ตแบงค์เมลเทนครับ
โดนัทเขาไม่ได้เป็นนักร้องแล้วนะครับ
คุณก็ทำให้เป็นสิครับ เพราะถ้าคุณไม่ทำ ผมจะยกเลิกสัญญาระหว่างเจมิวสิกกับมหิงสาทั้งหมด
นี่เธอ ยังไม่เสร็จอีกเหรอนานแล้วนะ
ฉันจะตามคุณแบงค์ไปนะ เมื่อกี้ฉันเห็นคุณแบงค์เนี่ยขึ้นรถกับไอโดนัท ฉันว่านะ คุณแบงค์เนี่ยต้องโดนไอโดนัททำของแน่ๆเลย
คุณกลับมาอีกทำไม
รายการกระสือจะทำหรือไม่ทำ
ผมไม่ทำ
คิดไว้อยู่แล้ว ไม่ทำก็ไม่ทำค่ะ
คุณมีคลิปนี้ได้ไงอ่ะ
งั้นฉันปล่อยคลิปเลยแล้วกันนะ
เฮ้ยอย่า นี่ นี่ เอาไว้
คนนี้นะ ตกลงจะให้ฉัน ปล่อยคลิป หรือจะทำรายการกระสือให้ฉัน ฉันมีทางเลือกให้คุณแต่เหมือนคุณไม่มีทางเลือกแล้วนะ
ผมทำก็ได้ พอใจยัง
เดี๋ยว แค่พูดไม่พอ เซ็นสัญญาด้วย
เข้าไปเลยไหมครับคุณเปรี้ยว
ตอนนั้นที่พวกพี่ทำขวดยาเสน่ห์แตกอะป่าก็อาการดีขึ้นเลยใช่ไหม
ใช่
โดมันต้องเก็บขวดยาไว้กับตัวให้แน่เลยอะ
ไปไป ไป ช่วยกันช่วยกันช่วยกันไม่ได้ช่วยกัน เอ้ยเอ้ย เอ้าโอ้โห เปิดได้ด้วยวะ พี่พี่พี่
คุณแบงค์
เอา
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 คุณแบงค์
เอาแล้วจะให้แอบทำไมเนี่ย
คุณแบงค์
เอาใหญ่เลย
คุณแบงค์อยู่ไหนคะ คุณแบงค์ อีโด นี่ แกทำของใส่คุณแบงค์ใช่ไหม คุณแบงค์เขาไม่ได้สนใจแก ถ้าแกไม่ได้ทำของใส่เขาแล้วเขาจะสนใจแกได้ยังไง
ฉันว่าก็ไม่แปลกนะ ฉันว่าฉันก็น่ากินอยู่นะ
แกซ่อนของไว้ใช่ไหม ซ่อนไว้ไหน
ของอะไร ยังไม่ได้ทำ
แกทำอย่าง
ฉันไล่ไปแม่ฉันไม่ได้ทำหลังเฮ้ย
พี่ แล้วไม่ไปช่วยเขาหน่อยเหรอ อืม ถ้าอยากโดนตบก็ต้องช่วยเขาสิ
เอามา อะไรอ่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะอะไรเอาไปที่ไหน
พี่คงช่วยไม่ได้หรอกน้องโด
ฉันไม่ได้เรียกพี่ ฉันเรียกคุณแบงค์ แกซ่อนไว้ไหนคุณแบงค์แกเอาไว้ค่ะคุณแบงค์คะโดนเจ็บไปหมดแล้วค่ะ
หยุดนะ
ไปหมดแล้วค่ะ
ปล่อยโดนัทเดี๋ยวนี้ปล่อย
คุณแบงค์คะคุณแบงค์อีโดมทำของใส่คุณค่ะ
ไร้สาระออกไปจากบ้านผมได้แล้ว
คุณแบงค์คุณแบงค์คะจริงๆนะคะอีโดมมันเล่นของ
ผมบอกให้ออกไปไงออกไป
โอ๊ยคุณแบงค์ค่ะโอ๊ย
เปรี้ยว
คุณแบงค์
ออกไป
เปรี้ยว เปรี้ยว
โอ๊ย
นี่คุณเปรี้ยวเขาเจ็บนะน้องโด
นี่ ถ้ายอมออกไปตั้งแต่แรกเลยก็ไม่ต้องเจ็บตัวไหม
อีโด แกทำของใส่คุณแบงค์คุณแบงค์ไม่มีทางทำกับฉันแบบนี้
อย่าไปสนใจเลยค่ะแบงค์บีไปกันดีกว่า
อีโด อีเลวอีชั่ว
เปรี้ยว เจ็บมากไหมอะ
เลวจริง
ๆของมันต้องแรงมากจริงๆปกติคุณแบงค์เป็นคนเรียบร้อยจะตาย ไม่มีทางทำกับเปรี้ยวขนาดนี้หรอก
เปรี้ยวจะช่วยคุณแบงค์เองค่ะ
พวกเราจะต้องช่วยน้องเปรี้ยวด้วย เขายืมมึงช่วยไหม เปรี้ยว เฮ้ยคุณเปรี้ยวเร็วเร็ว
เฮ้ย
ตะกรุด เอ้ย เฮ้ย มันไม่มีอะ หายไปไหนอะ
ท่าทางมันจะรักสร้อยเส้นนี้มากนะพี่หวาน
เก็บไว้ให้อย่างดีเลยค่ะให้มันหาจนตาหลุดไปเลยค่ะ
หายไปได้ไงวะ พี่หวาน ฝันรู้สึกร้อนๆยังไงก็ไม่รู้อะ
โอ้ของที่หมอเจตให้ไปหมดแล้วคะ
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่นี่ก็ ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วด้วยงั้นฝันกลับก่อนนะเดี๋ยวมีคนมาเห็นเข้า
เอา เอาแล้วพี่อะคะ
กระสือกลางวันมันเป็นหญิงกระสือลำซิ่งเป็นกระสือยุคใหม่